ชนะไม่เอกฉันท์ปัญญา ยืนแลกหมัด คานิซาเลซ คว้าแชมป์โลก WBC หนึ่งร้อยแปด ปอ ศึกกำปั้นโลกเดิมพันแชมป์สภามวยโลก WBC รุ่นไลท์ฟลายเวทที่ว่างระหว่างคาร์ลอส คานิซาเลส รองแชมป์อันดับหนึ่งชาวเวเนซุเอลาพบกับปัญญา ซี พี เอฟ รองแชมป์อันดับสองชาวไทยที่สนามมวยราชดำเนินเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา เปิดฉากมาในช่วงแรกคาร์ลอส คานิซาเลสเป็นฝ่ายเดินบุกปล่อยหมัดหนักๆเล่นงานแต่กำปั้นชาวไทยก็มีหมัดสวนเป็นระยะชนิดไม่มียอมแม้จะโดนเยอะแต่ก็ยังกัดฟันแลกหมัดสู้ทำให้หลังผ่านแปดยกแรกมีคะแนนนำอยู่ช่วงท้ายยกนักชกชาวเวเนซุเอลาที่คะแนนเป็นรองออกมาเดินลุยหนักขึ้นก่อยปล่อยหมัดชุดเล่นงานทำเอาปัญญามีอาการแต่ก็ยังเอาตัวรอดมาได้ก่อนยืนสู้ครบสิบสองยกหลังครบสิบสองยกกรรมการรวมคะแนนก่อนชูมือให้ปัญญา ซี พี เอฟ เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปได้แบบไม่เอกฉันท์ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง สาม และ หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง สอง ผงาดคว้าแชมป์สภามวยโลก WBC รุ่นไลท์ฟลายเวทมาครองได้สำเร็จพร้อมกันนี้ยังถือเป็นการทำให้ประเทศไทยกลับมามีเข็มขัดแชมป์โลกสถาบันหลักอีกครั้งหลังก่อนหน้านี้น็อกเอาท์ ซี พี เฟรชมาศแชมป์โลกคนสุดท้ายของไทยเสียแชมป์ไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา